Rock, rock, rock bottle on the track, boy.
Trap Boy ไม่ได้ Rap มานานแล้วอะอยากรู้เหตุผลปะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง <laughs> เอ้ยเอ้ยไม่ได้ Rap มันนานก็คงไม่อ่อนลง ไม่ได้ดื่มกาแฟแล้วมานั่งชง ไม่ได้ฟังเทศถือสบง มีสาวๆอีกเพียบร้อมเต็มวง ดื่มเมลินลีนเยอะไปหรือเปล่า หนู Rap รัวนะพี่ฟังทันหรือเปล่า เมียพี่อยู่กับผมมารู้ข่าวหรือเปล่า พร้อมพาก็ห้องและเอาเอาเอา I'm a skirt I'm a skirt ดังแบบแปะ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  I'm a turn I'm a turn พวกมึงรอแป๊บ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 ลิ้นกูเบลอนะลิ้นกูเบิร์นลิ้นกูแรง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 ไม่ต้องมาเคิร์ไม่ต้องมาเคิร์พวกมึงไม่ได้แดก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 เช็คเมียมึงพวกมึงให้ดีอย่ามาทำปากดีหัดเช็ค DM ล่าสุดเมียมึงทักมาหากูช่วยมาดูของหนูบอกน้องใจเย็นผัวใหม่ของหนูเขาไม่ได้เรื่องทำให้น้องขุนเคืองช่วยหนูไม่เป็น ไม่ได้ Rap มันนานก็ไม่ได้หาย พอดีต้องรับสายเมียมึงเช้าจนเย็นเลยว่ะ เช็คเมียมึงพวกมึงกันบ้างนะ ไงอ่ะต้องรับสายทุกวันเลยนะ